สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราจะพบเจอกันเรียนรู้ด้วยกันในพระวจนะของพระเจ้าในหนังสือนะครับเล่มเล็กๆที่มีชื่อว่ากว่าจะเป็นคนใช้การได้นะครับวันนี้เราจะดูอีกบทในต่อมานะครับหลังจากที่เราดูในครั้งที่แล้วนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปนะครับในบทต่อไปนั้นเราจะทบทวนในครั้งที่แล้วก่อนนะครับในครั้งที่แล้วนะครับเราเรียนรู้เกี่ยวกับเอาชนะความผิดหวังนะครับเมื่อเราเครียดหรือผิดหวังเราอาจจะรู้สึกถูกสังคมถูกครอบครัวหรือเพื่อนนะครับทอดทิ้งแต่พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งเรานะครับเป็นการหนุนใจเราอย่างยิ่งเมื่อพระเจ้าตรัสว่าเราได้สลักเจ้าไว้บนฝ่ามือของเราในอิสยาห์บทที่ 49 ข้อที่ 16 พี่น้องครับเพื่อจะบอกถึงการที่พระเจ้าทรงรู้จักและปกป้องเรานะครับแม้คนอื่นจะทอดทิ้งเราแต่พระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งคนของพระองค์นะครับ Joseph อยู่ในคุกนะครับเพราะพระเจ้าทรงกำหนดไว้ในปฐมกาลบทที่ 40 ข้อที่ 1 นะครับชิ้นส่วนปริศนาต่างๆเริ่มต่อกันเป็นรูปร่างนะครับพนักงาน2คนของฟาโรห์คนหนึ่งคือพนักงานน้ำองุ่นอีกส่วนอีกคนหนึ่งนะครับคือพนักงานขนมนะครับได้ทำผิดต่อเจ้านายนะครับทั้งสองทำให้ฟาโรห์ไม่ไว้ใจจึงถูกนำไปขังไว้ในคุกที่ Joseph ดูแลนะครับแล้วก็รับผิดชอบอยู่นะครับในพระธรรมปฐมกาลตอนนี้นะครับได้ให้เราเห็นภาพหลายๆอย่างแต่คำหนุนใจที่อยากจะย้ำเตือนและก็เน้นย้ำกับพี่น้องก็คือว่าพระเจ้าทรงครอบครองควบคุมทิศทางชีวิตของเราไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นนะครับโดยบังเอิญนะครับ Joseph และพนักงานหลวง2คนนี้นะครับมาบรรจบพบกันในคุกอย่างเหมาะสมตามแผนการที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้าแม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้เป็นคนเลือกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตนเองก็ตามนะครับแต่ Joseph ต้องเผชิญกับความยากลำบากและอุปสรรคเขาได้กลายเป็นคนที่เข้าใจและละเอียดอ่อนต่อความรู้สึกของผู้อื่นนะครับซึ่งถือเป็นลักษณะที่ก่อนหน้านี้ไม่มีนะครับ Joseph ตอบสนองต่อความผิดหวังที่ถูกคุมขังอย่างไม่ยุติธรรมใน2ทิศทางด้วยกันนะครับทิศทางแรกก็ครับคือในแนวตั้งนะครับคือเขาไม่ยอมให้สถานการณ์มาทำลายความสัมพันธ์ของเขากับพระเจ้าส่วนในแนวที่2นะครับเป็นแนวราบหรือแนวนอนนะครับคือเขาไม่ยอมให้ความเจ็บปวดทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่ใส่ใจความเจ็บปวดของผู้อื่นนะครับ Joseph แสดงใจเมตตาโดยวางปัญหาของตนไว้ก่อนและช่วยผู้อื่นที่กำลังมีปัญหาและรู้สึกเจ็บปวดนะครับชีวิตคนเราพี่น้องครับเต็มไปด้วยความผิดหวังและการสูญเสียแต่เราสามารถที่จะเอาชนะได้ด้วยการปฏิเสธที่จะจมอยู่กับตัวเองและเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางแทนที่จะเสียเวลาและเสียแรงไปกับการสงสารตัวเองเราสามารถที่จะใช้เวลาที่เรามีอยู่ช่วยเหลือผู้อื่นได้ พี่น้องที่รักครับท่านตอบสนองต่อความเจ็บปวดและความผิดหวังด้วยท่าทีเช่นนี้หรือไม่หรือท่านมัวแต่หมกมุ่นอยู่กับความเจ็บปวดของตัวเองพี่น้องครับ แต่โยเซฟไม่ได้เป็นอย่างนั้นเขาไม่เพียงแต่สังเกตเห็นและเป็นห่วงเท่านั้นแต่เขายังลงมือช่วยเหลือทั้งสองคนนั้นด้วยแต่โดยการช่วยเหลือที่โยเซฟมีให้นะครับได้รับการตอบแทนโดยการถูกลืมครั้งนี้นะครับโยเซฟถูกเพื่อนทิ้งไว้ไม่ใช่ศัตรูและถูกทิ้งไว้เป็นระยะเวลานานนะครับไม่ใช่เพียงไม่กี่วันแต่พระคัมภีร์บอกว่า2ปีเต็มไม่ยากเลยนะครับถ้าเราจะยอมแพ้ต่อการถูกทอดทิ้งและความผิดหวังหากเราวางใจในมนุษย์เราก็จะทำเช่นนั้นแต่โยเซฟเลือกที่จะวางใจในพระเจ้าแม้พนักงานน้ำองุ่นจะลืมเขาแต่พระเจ้าไม่ลืมสถานการณ์นี้แน่นะครับโยเซฟได้ชนะการทรยศการทดลองและขณะนี้เขาจะชนะความผิดหวังนะซึ่งเป็นบทเรียนแห่งการเป็นผู้ชนะกำลังปรับแต่งชีวิตของเขาจนในที่สุดเขาพร้อมที่จะให้พระเจ้าใช้เขาอย่างไม่ธรรมดานะครับและในวันนี้นะครับในบทต่อมานะครับในครั้งนี้เราจะดูเกี่ยวกับเอาชนะความสำเร็จนะครับเอาชนะความสำเร็จเราจะอ่านพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับจะอ่านจากพระธรรมปฐมกาลบทที่41ข้อที่37ถึง49และจะข้ามไปอ่านข้อที่56และ57นะครับ พระวจนะของพระเจ้านะครับในพระธรรมปฐมกาลบทที่41นะครับข้อที่37ถึง49นะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าฝ่ายฟาโรห์และข้าราชการทั้งปวงต่างเห็นชอบในข้อเสนอนี้ฟาโรห์ตรัสกับบรรดาข้าราชการว่าพวกเราจะหาคนที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในตัวเหมือนคนนี้ได้หรือฟาโรห์จึงตรัสกับโยเซฟว่าเพราะพระเจ้าได้ทรงสำแดงเรื่องทั้งสิ้นนี้แก่เจ้าจึงไม่มีใครที่มีความเข้าใจและมีปัญญาเหมือนเจ้าเจ้าจะเป็นผู้ดูแลราชสำนักของเราและให้ประชาชนทั้งหมดของเราทำตามคำของเจ้าเว้นแต่พระที่นั่งเท่านั้นที่เราจะเป็นใหญ่กว่าเจ้าฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟอีกว่าเราให้ท่านอยู่เหนือแผ่นดินอียิปต์ทั้งหมดฟาโรห์ทรงถอดแหวนตราออกจากพระหัตถ์ทรงสวมให้ที่มือโยเซฟกับให้สวมเสื้อป่านเนื้อละเอียดและทรงสวมสร้อยทองคำให้ที่คอให้โยเซฟใช้ราชรถคันที่สองที่เป็นของพระองค์มีคนร้องประกาศข้างหน้าว่าคุกเข่าลงดังนี้แหละพระองค์ทรงตั้งท่านให้อยู่เหนือดินแดนอียิปต์ทั้งหมดฟาโรห์ตรัสกับโยเซฟอีกว่าเราคือฟาโรห์เราจะไม่ให้คนทั่วทั้งแผ่นดินอียิปต์ยกมือยกเท้าได้เว้นแต่เจ้าจะอนุญาตฟาโรห์ประทานนามโยเซฟว่าสาเปนัตปาเนอาและประทานอาเสนัตบุตรีโปติเฟลาปุโรหิตเมืองโอนให้เป็นภรรยาโยเซฟ โยเซฟก็ออกไปทั่วดินแดนอียิปต์เมื่อโยเซฟเข้าเฝ้ากษัตริย์ฟาโรห์แห่งอียิปต์นั้นท่านอายุได้30 ปีแล้วท่านก็ออกจากพระพักตร์ฟาโรห์ไปทั่วดินแดนอียิปต์ใน7 ปีที่อุดมสมบูรณ์นั้นแผ่นดินก็เกิดผลมากมายโยเซฟสะสมอาหารของทั้ง7 ปีซึ่งมีอยู่ในดินแดนอียิปต์ไว้หมดเก็บอาหารไว้ในเมืองต่างๆอาหารที่เกิดขึ้นในที่ดินรอบเมืองใดก็เก็บไว้ในเมืองนั้น โยเซฟสะสมข้าวไว้ดุจเม็ดทรายในทะเลมากมายจนต้องหยุดนับเพราะนับไม่ถ้วนแล้วก็ข้ามไปอ่านนะครับบทที่41ข้อที่56กับ57นะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าการกันดารอาหารแผ่ไปทั่วแผ่นดินโยเซฟก็เปิดฉางออกขายข้าวแก่ชาวอียิปต์เพราะการกันดารอาหารในแผ่นดินอียิปต์รุนแรงมากยิ่งกว่านั้นทั้งโลกก็มาหาโยเซฟที่อียิปต์เพื่อซื้อข้าวเพราะการกันดารอาหารร้ายแรงไปทั่วโลกให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราและขอพระวจนะของพระเจ้าจะย้ำเตือนจิตใจของเราหนุนจิตชูใจและสอนเราให้เห็นถึงความถูกต้องความชอบธรรมและแนวทางในการดำเนินชีวิตที่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าขอพระองค์ทรงอวยพรและประทานสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในการเรียนพระวจนะของพระองค์ร่วมกันในวันนี้เราจึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับอย่างที่บอกนะครับวันนี้นะครับเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับนะครับเอาชนะความสำเร็จนะครับอยากจะเริ่มต้นด้วยคำกล่าวหนึ่งนะครับของเฮนรี่ฟอร์ดนะครับ เขาบอกว่าความล้มเหลวเป็นเพียงแค่โอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ให้ฉลาดกว่าเดิมนะครับความล้มเหลวเป็นเพียงโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ให้ฉลาดกว่าเดิมพี่น้องครับหากว่าผู้ที่กล่าวข้อคิดข้างต้นนี้ไม่ใช่เฮนรี่ฟอร์ดนะครับคือผู้ที่บุกเบิกอุตสาหกรรมรถยนต์ชาวอเมริกันที่โด่งดังคนทั้งหลายก็คงจะไม่สนใจคำกล่าวข้างต้นนักเพราะคิดว่าเป็นคำพูดที่ไร้สาระของคนบางคนแต่เพราะคำกล่าวข้างต้นนั้นพี่น้องครับออกมาจากปากของผู้ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดในระดับโลกคำกล่าวข้างต้นจึงไม่อาจที่จะถูกมองข้ามไปได้สำหรับพวกเราโดยทั่วไปนะครับความล้มเหลวคือสิ่งที่ไม่ดีเป็นสิ่งที่ทำให้สถานการณ์ดูสิ้นหวังและทำให้ตัวของเราดูไร้ค่าดังนั้นนะครับจึงไม่มีใครสักคนอยากจะล้มเหลวแต่ถึงกระนั้นก็ยังมีคนที่ล้มเหลวทั้งๆที่เขาเองไม่อยากล้มเหลวแม้บางครั้งนะครับเราอาจจะเผชิญกับปัญหาหรืออุปสรรคใหญ่และยากที่ขวางกั้นเราจนทำให้เราล้มลงแต่เราไม่จำเป็นต้องนอนแหลกเหลวอยู่ตรงนั้นนะครับเรายังสามารถที่จะลุกขึ้นและเดินไปข้างหน้าต่อไปและหากว่าเราไม่ท้อใจ ไม่กลัวไม่ขยาดแต่เข้มแข็งและกล้าหาญในการเดินหน้าไปกับพระเจ้าพระองค์สัญญาว่าพระองค์จะไม่ปล่อยให้เราล้มเหลวอย่างแน่นอนนะครับกษัตริย์ดาวิดนะครับได้หนุนใจซาโลมอนโอรสของพระองค์ว่าจงเข้มแข็งและกล้าหาญและลงมือทำอย่ากลัวเลยอย่าขยาดเพราะว่าพระยาเวห์พระเจ้าคือพระเจ้าของข้าสถิตกับเจ้าพระองค์จะไม่ทรงละจากเจ้าหรือทอดทิ้งเจ้าจนกว่างานทั้งสิ้นสำหรับงานปรนนิบัติแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์จะสำเร็จ หลายปีมาแล้วพี่น้องครับมีคนหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าเอวิน ลัสเซอร์นะครับได้เขียนหนังสือที่เป็นประโยชน์เล่มหนึ่งคือนะครับความล้มเหลวคือทางอ้อมสู่ความสำเร็จนะครับอาจเป็นไปได้นะครับว่าเป็นเรื่องราวชีวิตของโยเซฟแต่บ่อยครั้งที่หลายคนต้องใช้เวลาหลายปีอยู่กับความล้มเหลวและการก้าวถอยหลังกว่าจะกลายมาเป็นความสำเร็จในชั่วข้ามคืนอับราฮัมลินคอล์นนะครับอดีตประธานาธิบดีคนที่16ของสหรัฐอเมริกาถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเยี่ยมเขาล้มเหลวด้านธุรกิจ2ครั้งเข้ารับการรักษาทางจิต1ครั้งทุกข์ทรมานกับการเสียชีวิตของภรรยาสุดที่รักและพ่ายแพ้การเลือกตั้งไม่น้อยกว่า10ครั้งภายในระยะเวลาเกือบ30ปีและแล้วไม่น่าเชื่อครับที่เขาได้รับการเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาหลังจากนั้นความล้มเหลวตลอดหลายปีได้เตรียมเขาให้พร้อมที่จะเผชิญกับกระแสลมแรงที่มาจากตำแหน่งที่มีอำนาจสูงตำแหน่งนี้เรื่องร้ายที่เกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่าพี่น้องครับความล้มเหลวที่เจ็บปวดและเรื่องส่วนตัวที่น่าเศร้าไม่อาจจะชนะลินคอล์นได้แต่ทำให้คุณลักษณะและความมุ่งมั่นของเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นพี่น้องครับโยเซฟก็เช่นกันหลังจากประสบเรื่องร้ายแรงความล้มเหลวและโศกนาฏกรรมมานานกว่า13ปีในที่สุดนะครับแสงสว่างก็ส่องเข้ามาในห้องขังพนักงานน้ำองุ่นนะครับลืมเขาไปนานถึง2ปีเต็มเป็น2ปีแห่งความทุกข์ทรมานเจ็บปวดและถูกตัดขาดจากโลกภายนอกแต่ก็เป็น2ปีแห่งการเตรียมพร้อมและการพัฒนาคุณลักษณะนั้นในตัวเขาขณะนี้โยเซฟได้รับการเตรียมให้พร้อมแล้วนะครับและเป็นเวลานะครับอันสมบูรณ์แบบของพระเจ้าในปฐมกาลบทที่41บันทึกเรื่องราวที่ผู้รับใช้ของพระเจ้าและงานที่พระองค์มอบหมายให้เขาทำได้มาบรรจบพบกัน ความฝันที่อยากลืมเสีย เรื่องราวเริ่มต้นที่ความฝัน2ครั้งของฟาโรห์นะครับความฝันเหล่านี้สื่อถึงภัยพิบัติที่จะเกิดกับชาติแต่ไม่ค่อยชัดเจนฟาโรห์จึงกังวลใจเพราะไม่เข้าใจในความฝันนั้น ฟาโรห์รู้สึกเช่นเดียวกับพนักงานขนมและพนักงานน้ำองุ่นว่านั่นไม่ใช่ความฝันธรรมดาพระองค์จึงเสาะหาปราชญ์ที่ฉลาดที่สุดในแผ่นดินเพื่อมาทำนายฝันนั้น ในที่นี้นะครับเราได้เห็นหลักการสำคัญในการดำเนินชีวิตฝ่ายวิญญาณฟาโรห์เป็นทุกข์เรื่องฝ่ายวิญญาณซึ่งเกินความเข้าใจแต่อันตรายมากหากฟาโรห์แสวงหาคำตอบฝ่ายจิตวิญญาณผิดที่บรรดาโหรและปราชญ์ของพระองค์ที่ไม่รู้จักพระเจ้าผู้ทรงกระทำให้เรื่องทั้งหมดนี้เกิดขึ้น และคำตอบจากคนเหล่านั้นก็ไม่เพียงพอสำหรับจิตใจที่สับสนกังวลของฟาโรห์พี่น้องที่รักครับทุกวันนี้เต็มไปด้วยความหิวกระหายฝ่ายจิตวิญญาณและความว่างเปล่าในจิตวิญญาณก่อให้เกิดลัทธิเทียมเท็จครูสอนผิดและผู้นำเทียมเท็จที่เห็นความหิวกระหายของผู้คนเป็นเหยื่อที่ล่อลวงได้อย่างง่ายดายคำตอบต้องมาจากความจริงที่พระเจ้าเปิดเผยไว้คำตอบที่ว่างเปล่าของผู้สอนเท็จไม่อาจตอบคำถามฝ่ายจิตวิญญาณที่ประทุอยู่ในจิตใจมนุษย์ได้เว้นเสียแต่เราจะเต็มใจยอมรับสิทธิอำนาจแห่งความจริงของพระเจ้าในชีวิตไม่เช่นนั้นเราก็ไม่ได้คำตอบที่ต้องการกับสิ่งที่รบกวนจิตใจและความคิดของเรา ความฝันที่จดจำไว้ ท่ามกลางความรู้สึกกดดันที่นักปราชญ์ของฟาโรห์ไม่สามารถทำนายฝันของฟาโรห์ได้ทำให้พนักงานน้ำองุ่นนะครับระลึกถึงบุคคลหนึ่งนะครับที่เคยทำนายฝันได้อย่างถูกต้องเขาเล่าให้ฟาโรห์ฟังถึงความฝันของเขาขณะอยู่ในคุกและเพื่อนร่วมห้องขังชาวฮีบรูที่ทำนายฝันได้อย่างถูกต้องขณะนี้นะครับโยเซฟได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับความฝันครั้งที่3ซึ่งเป็นหนึ่งในความฝันคู่ซึ่งมีความฝัน3ครั้งและล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกันเช่นความฝันว่าเขามีอำนาจเหนือพี่ชาย2ครั้ง ความฝันของพนักงานน้ำองุ่นและพนักงานขนม2ครั้งความฝันเรื่องข้าวกับวัวนะครับของฟาโรห์อีกน่าแปลกที่ความฝันเหล่านี้เข้ากันได้พี่น้องครับความฝันข้อที่2ทำให้โยเซฟมีส่วนในความฝันข้อที่3ซึ่งต่อมาทำให้ความฝันข้อแรกเป็นจริงพระสัญญาที่พระเจ้าให้ไว้กับโยเซฟเมื่อ13ปีก่อนกำลังเป็นจริงนะครับในสายตามนุษย์13ปีดูเหมือนจะนานเกินไปแต่ในแผนการจากสิทธิอำนาจของพระเจ้านั้นนี่คือเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับความฝันที่เป็นจริง ฟาโรห์หมดหนทางจึงเรียกหาโยเซฟเราได้เรียนรู้ข้อคิดสำคัญประการที่2จากอิสรภาพที่โยเซฟได้รับนะครับคือนะครับคุณลักษณะของคนที่รักพระเจ้าจะไม่ได้รับผลกระทบใดๆจากสถานการณ์ที่ลำบากในชีวิตแม้ว่าจะได้รับการปฏิบัติที่ไม่ยุติธรรมและถูกจองจำนานหลายปีแต่สิ่งเหล่านี้ก็ทำอะไรโยเซฟไม่ได้ เขาก้าวออกมาพร้อมกับลักษณะที่ชัดเจน3ประการคือนะครับอย่างแรกสง่าราศีนะครับพระคัมภีร์บอกว่าท่านโกนศีรษะคนอียิปต์ถือว่าคนที่โกนศีรษะคือคนสะอาดนะครับและเขาผลัดเสื้อนะครับในข้อ14โยเซฟแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าที่เหมาะสมเพื่อเข้าเฝ้ากษัตริย์แม้ว่าโยเซฟจะอยู่ในคุกหลายปีแต่มารยาทกับจิตสำนึกว่าสิ่งใดดีเหมาะสมก็ไม่ได้ถูกลบเลือนไป อย่างที่สองนะครับความถ่อมตนนะครับโยเซฟได้ทูลตอบกษัตริย์ฟาโรห์ว่าไม่ใช่ข้าพระองค์พระเจ้าต่างหากจะประทานคำตอบอันควรแก่ฟาโรห์ในข้อที่16นะครับโยเซฟไม่ได้ฉวยโอกาสยกระดับตัวเองเขาไม่ได้พยายามยกย่องตัวเองเหมือนเมื่อก่อนนะครับแม้จะมีเหตุการณ์ไม่ดีหลายอย่างเกิดขึ้นแต่เขาก็เรียนรู้นะครับที่จะวางใจในพระเจ้าไม่ใช่ตนเองดังที่นักศาสนศาสตร์ชาวสกอตแลนด์นะครับชื่อว่าเจมส์เดนนิสนะครับกล่าวว่าไม่มีมนุษย์คนใดสามารถทำสองสิ่งนี้ได้ในเวลาเดียวกันคือพิสูจน์ให้คนเห็นว่าตัวเขาฉลาดรอบรู้และพิสูจน์ให้คนเห็นว่าพระเยซูคริสต์ทรงมีอำนาจที่จะช่วยได้พี่น้องครับอย่างที่3ที่เราปรากฏเห็นชัดในชีวิตโยเซฟก็คือความเชื่อนะครับใน ข้อที่16บอกว่าพระเจ้าต่างหากจะประทานคำตอบอันควรแก่ฟาโรห์ฟังดูคล้ายกับที่ดาเนียลเคยพูดนะครับที่ดาเนียลบอกว่าไม่มีนักปราชญ์หรือหมอดูหรือโหรหรือหมอดูฤกษ์ยามคนใดเปิดเผยความลึกลับซึ่งพระราชาไต่ถามแต่พระองค์ได้แต่มีพระเจ้าองค์หนึ่งในฟ้าสวรรค์ผู้ทรงเปิดเผยความลึกลับทั้งหมดในดาเนียลบทที่2นะครับข้อ27ถึง30นะครับและก็เหมือนกับที่เปาโลเคยกล่าวเป็นพยานต่อหน้าของกษัตริย์อากริปปานะครับเปาโลบอกว่าแต่เพราะพระเจ้าทรงโปรดช่วยข้าพระบาทมาจนถึงทุกวันนี้ข้าพระบาทจึงยืนอยู่ที่นี่และเป็นพยานทั้งต่อผู้น้อยและผู้ใหญ่ในกิจการบทที่26นะครับโยเซฟแสดงความเชื่อของเขาและถวายเกียรติแด่พระเจ้าซึ่งถือว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดาหากเป็นคำพูดของผู้ที่เคยเป็นนักโทษและเป็นทาส การลงทุนที่พระเจ้าทรงกระทำในชีวิตของโยเซฟพี่น้องที่รักครับกำลังเกิดดอกออกผลถ้อยคำแรกๆที่โยเซฟพูดหลังจากออกมาจากคุกแสดงให้เห็นว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนเป็นอย่างดีนักทอฝันลงมือทำงาน ฟาโรห์เล่าความฝันให้โยเซฟฟัง ความล้มเหลวของบรรดาปราชญ์ของฟาโรห์ยิ่งส่งเสริมให้สง่าราศีของพระเจ้าปรากฏชัดผ่านทางทาสธรรมดาคนหนึ่งสิ่งที่อยู่เหนือเหตุผลของมนุษย์พี่น้องครับไม่ได้อยู่นอกเหนือจากพระเจ้าผู้ทรงสัพพัญญูนะครับคำตอบของความฝันนี้คืออะไรพระเจ้าทรงสำแดงให้ฟาโรห์ทราบสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในข้อที่ 25 โยเซฟเรียนรู้ว่าเขาสามารถพักพิงในพระเจ้าผู้ทรงอำนาจอธิปไตยได้ความฝันทั้งสองเรื่องได้รับการยืนยันและจะสำเร็จตามนั้นนะครับเพราะพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าบทเรียนสูงสุดที่โยเซฟได้เรียนรู้ผ่านการเป็นทาสการถูกคุมขังและการถูกข่มเหงคือพระเจ้าทรงครอบครองควบคุมอยู่เหนือทุกสิ่งพระองค์ทรงกระทำตามที่พระองค์ตรัสไว้เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่ควบคุมอยู่พี่น้องที่รักครับโยเซฟชี้ให้ฟาโรห์เห็นพระประสงค์ของพระเจ้าและให้ทรงวางแผนตามนั้นเพราะถ้าพระเจ้าตรัสอย่างไรก็จะเป็นอย่างนั้นโยเซฟกล้าให้คำแนะนำแก่ผู้ปกครองแผ่นดินและเป็นคำแนะนำที่ชาญฉลาดเขาบอกให้ฟาโรห์วางแผนสำหรับปีที่จะขาดแคลนโดยเก็บสะสมจากปีที่อุดมสมบูรณ์โยเซฟมองเห็นความจำเป็นและตอบสนองอย่างชาญฉลาดทำให้เห็นชัดเจนนะครับว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนนี้อย่างดีดังที่วิลเลียม อีเวิร์ด แกสตันนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีแห่งสหราชอาณาจักร4สมัยกล่าวว่านักการเมืองที่ยิ่งใหญ่คือคนที่รู้ทิศทางที่พระเจ้าจะทรงเคลื่อนไปในอีก50ปีข้างหน้าและโยเซฟพี่น้องครับก็มองเห็นทิศทางอย่างนั้นขณะที่คนอื่นไม่รู้อะไรเลย ความฝันที่ได้รับคำตอบ ฟาโรห์ตัดสินใจทำสิ่งที่มีผลต่อทั้งแผ่นดินในครั้งนั้นนะครับโดยตั้งให้โยเซฟเป็นผู้ควบคุมดูแลเสบียงทั้งหมดในอียิปต์เพราะฟาโรห์เห็นคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดนะครับของโยเซฟและ เห็นคุณลักษณะที่สำคัญที่สุดในตัวผู้นำนะครับอย่างโยเซฟนะครับเขาเป็นคนที่มีพระวิญญาณพระเจ้าอยู่ในตัวนะครับในที่นี้นะครับมีหลักการอีกข้อหนึ่งคือผู้นำที่แท้จริงนะครับไม่ได้มีคุณสมบัติเฉพาะที่รูปร่างภายนอกแต่เป็นจิตวิญญาณภายในไม่ใช่เพียงแค่ความสามารถหรือทักษะแต่เป็นคุณลักษณะของบุคคลและความสัมพันธ์กับพระเจ้านะครับคุณสมบัติสำคัญของผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่ผ่านเวลาหลายปีแห่งความทุกข์ยากจนก่อร่างสร้างเป็นโยเซฟอยู่ที่ภายในไม่ใช่ภายนอกเป็นเรื่องของการรู้จักพระเจ้าไม่ใช่เรื่องของความเก่งกล้านะครับนี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เวลาของพระเจ้าเป็นเวลาที่สมบูรณ์แบบ2 ปีก่อนนี้นะครับความสามารถของโยเซฟในการทำนายฝันถือเป็นแค่เรื่องแปลกน่าตื่นเต้นแต่ตอนนี้ความสามารถนั้นถือเป็นทรัพย์สินของประเทศโยเซฟได้รับการยกขึ้นสู่ตำแหน่งที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้นานแล้วนะครับเขาได้รับการยกย่องทั่วบ้านเมืองของฟาโรห์และพร้อมที่จะเผชิญหน้าและเอาชนะการทดลองสำคัญที่ผู้นำต้องผ่านจึงจะประสบความสำเร็จโยเซฟพร้อมแล้วที่จะรับนะครับสิ่งต่อไปนี้สิ่งแรกนะครับความอุตสาหะไม่ย่อท้อ ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับที่คนฮีบรูจะปกครองอียิปต์ความกดดันคงจะมีมากมายนะครับโดยเฉพาะในช่วงการกันดารอาหารนะครับอย่างที่สองนะครับการปฏิบัติงานทักษะที่โยเซฟเคยได้เรียนรู้จากหน้าที่รับผิดชอบเล็กน้อยนะครับขณะนี้นำมาใช้กับงานใหญ่นะครับศักดิ์ศรีพี่น้องครับเจ ออสบอร์น แซนเดอร์สนะครับเขียนไว้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีความสามารถรับผิดชอบสูงอย่างนั้นจะได้เลื่อนฐานะอย่างฉับพลันมักก่อให้เกิดความ หยิ่งผยองและตามด้วยความล้มลงนะครับบททดสอบอยู่ที่การรักษาตำแหน่งนี้ไว้ให้ได้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ใช่ทุกคนที่สามารถรับผิดชอบสูงอย่างนั้นได้การได้เลื่อนฐานะอย่างฉับพลันมักก่อให้เกิดความหยิ่งผยองและตามด้วยการล้มลงบททดสอบอยู่ที่การรักษาตำแหน่งนี้ไว้ให้ได้พี่น้องครับขณะนั้นโยเซฟมีความพร้อมรับความกดดันและหน้าที่รับผิดชอบเขาจะได้ชัยชนะเพราะพระเจ้าเตรียมเขาไว้แล้วอย่างที่แซมเมียล รัตเทอร์ฟอร์ดนะครับอดีตประธานาธิบดีคนที่19ของสหรัฐอเมริกากล่าวว่าขอบคุณพระเจ้าสำหรับค้อนตะไบและเตาหลอมค้อนช่วยทำให้เราเป็นรูปร่างตะไบลับเราให้คมและเตาหลอมทำให้เรามีรูปร่างที่เหมาะสมพี่น้องที่รักครับโยเซฟได้รับประสบการณ์ทั้งหมดและพร้อมแล้วที่จะให้พระเจ้าใช้นะครับพี่น้องครับในตอนต่อไปนะครับเราจะดูเกี่ยวกับเอาชนะความขมขื่นนะครับในครั้งนี้นะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านครับ